สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเต่าน้อยคอยตรงนี้ เพราะโลกมันยาก คนข้างๆจึงสำคัญ ในตอนที่ผ่านมา เราได้คุยกันถึงการเดินทางด้วยหัวใจที่เบา ว่าเมื่อเราเลือกวางสิ่งที่ไม่จำเป็น หัวใจก็จะเบาขึ้น และชีวิตก็จะเดินได้อย่างอิสระมากขึ้น และในวันนี้ผมอยากชวนคุณเดินต่อไปอีกก้าวหนึ่ง ก้าวที่ลึกลงไปในหัวใจของเราเอง ก้าวที่ไม่ใช่แค่เบา แต่จริงแท้ หัวข้อของเราคือ การใช้ชีวิตตามความจริงแท้ในใจ Living True to Yourself เพราะต่อให้หัวใจเบาเพียงใด แต่ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง ไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นเราอย่างแท้จริง ความว่างเปล่าก็ยังคงอยู่ การเป็นตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย ในโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง แต่เชื่อเถอะครับ นั่นคือหนทางเดียวที่หัวใจจะได้พักอย่างแท้จริง ถ้าคุณพร้อมแล้ว มานั่งฟังไปด้วยกันครับ ทำไมการเป็นตัวเองแท้ ๆ ถึงสำคัญ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงมากมาย ทั้งเสียงจากสังคม ครอบครัว เพื่อนฝูง หรือแม้แต่เสียงเปรียบเทียบจากโลกออนไลน์ เรามักถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่า ต้องเป็นแบบนั้น ต้องทำแบบนี้ จึงจะเรียกว่าดี จึงจะได้รับการยอมรับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การพยายามเป็นในสิ่งที่โลกคาดหวัง อาจทำให้เราไกลห่างจากตัวตนจริง ๆ ของเราไปเรื่อยๆ 1. การเป็นตัวเองคือรากฐานของความสุขที่ยั่งยืน ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการทำตามมาตรฐานของคนอื่น แต่มาจากได้ใช้ชีวิตในแบบที่หัวใจเรารู้สึกว่า ใช่ เมื่อเราได้ทำสิ่งที่ตรงกับคุณค่าและความหมายในใจ ความสุขนั้นจะมั่นคงกว่าความสุขที่เกิดจากคำชมชั่วคราว 2. การซื่อสัตย์กับตัวเองทำให้เราเบาใจ หลายครั้งที่เรารู้สึกเหนื่อย ไม่ใช่เพราะงานหนักหรือปัญหาใหญ่ แต่เพราะเรากำลังใช้ชีวิตแบบที่ไม่ตรงกับความรู้สึกข้างใน การซื่อสัตย์กับตัวเองจะช่วยลดความขัดแย้งในใจทำให้เรามีพื้นที่ว่างสำหรับความสงบและความสุขที่แท้จริง 3. การเป็นตัวเองช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง เมื่อเรากล้าเป็นตัวเอง เราจะดึงดูดคนที่รักและยอมรับเราในแบบที่เราเป็น ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากความจริงใจเช่นนี้ จะมั่นคงและลึกซึ้งกว่าความสัมพันธ์ที่เกิดจากการแสดง หรือพยายามทำตัวให้ตรงใจผู้อื่น 4. การเป็นตัวเองคือการให้เกียรติหัวใจ หัวใจของเรามีเสียงที่ชัดเจนเสมอ เพียงแต่มักถูกเสียงรอบตัวกลบจนเงียบไป การเลือกเป็นตัวเองคือการเคารพหัวใจ ฟังเสียงที่แท้จริง และให้ค่ากับความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายใน นี่คือหนทางการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และไม่เสียชิ้นส่วนของตัวเองไป 5. การเป็นตัวเองคือพลังในการเติบโต เมื่อเราเลือกเส้นทางที่เป็นของเรา แม้จะมีอุปสรรคหรือความล้มเหลว แต่มันคือบทเรียนที่แท้จริงที่ทำให้เราเติบโต เพราะมันมาจากประสบการณ์ตรง ไม่ใช่การเดินตามเส้นทางของคนอื่นที่ไม่ใช่เรา ท้ายที่สุด การเป็นตัวเองแท้ๆจึงสำคัญ เพราะมันคือการคืนชีวิตให้หัวใจ ไม่ต้องวิ่งตามการยอมรับของใคร ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร แต่เลือกใช้ชีวิตในแบบที่ตรงกับความจริงในใจตัวเอง และนั่นแหละคืออิสระที่แท้จริง
อะไรคือสัญญาณว่าเรายังไม่ได้อยู่กับความจริงแท้ของตัวเอง การใช้ชีวิตตามความจริงแท้ในใจไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเราถูกปลูกฝังด้วยความคาดหวังและกรอบสังคมมาตั้งแต่เด็ก หลายครั้งเราจึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังหลงทางหรือกำลังใช้ชีวิตเพื่อใครกันแน่ แต่หัวใจของเราจะส่งสัญญาณเตือนอยู่เสมอ ถ้าเรายังไม่ได้ซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆ 1. รู้สึกเหนื่อยแม้ทุกอย่างดูดีภายนอก คุณอาจมีงานที่มั่นคง มีบ้านที่สวย หรือสถานะที่คนอื่นอิจฉา แต่กลับยังรู้สึกเหนื่อย ว่างเปล่า และไม่มีแรงบันดาลใจ นี่คือสัญญาณว่าคุณอาจไม่ได้ทำในสิ่งที่ตรงกับหัวใจจริง ๆ แต่กำลังทำเพื่อตอบสนองความคาดหวังภายนอก 2. รู้สึกขัดแย้งในใจเสมอ เมื่อคุณเลือกบางอย่างแล้วในใจกลับถามว่า นี่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริง ๆ หรือ ความลังเลและความรู้สึกไม่มั่นคงที่เกิดขึ้นซ้ำๆบ่งบอกว่า คุณอาจกำลังเดินบนเส้นทางที่ไม่สอดคล้องกับตัวเอง 3. ใช้ชีวิตเพื่อทำให้คนอื่นพอใจมากกว่าตัวเอง หากคุณมักจะตัดสินใจโดยคิดว่า เขาจะคิดยังไงมากกว่าเรารู้สึกยังไง นั่นแสดงว่าคุณกำลังใช้ชีวิตตามความคาดหวังของผู้อื่น มากกว่าความจริงในใจตัวเอง 4. ความสุขไม่ยั่งยืน คุณอาจรู้สึกดีชั่วคราวเมื่อได้รับคำชม ได้รางวัลหรือได้การยอมรับ แต่ความสุขนั้นหายไปอย่างรวดเร็ว และคุณก็ต้องวิ่งหาสิ่งใหม่มาตอบสนองอยู่เสมอ เพราะมันไม่ได้มาจากความพอใจภายใน แต่มาจากแรงผลักดันภายนอก 5. ไม่รู้สึกเต็มแม้จะประสบความสำเร็จ บางครั้งเราบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่กลับไม่รู้สึกภูมิใจหรือมีความสุขเท่าที่คิดไว้ เพราะเป้าหมายนั้นอาจไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ ตั้งแต่แรก แต่เป็นสิ่งที่เราถูกบอกว่าควรทำ 6. มักรู้สึกว่าต้องแสดง ถ้าคุณต้องสวมหน้ากากอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานที่บ้านหรือกับเพื่อนฝูง เรากลับต้องเล่นบทบาทที่ไม่ใช่ตัวเอง ความรู้สึกอึดอัดและเหนื่อยกับการแสดงนี้ ก็บ่งบอกชัดว่า คุณยังไม่ได้อยู่กับความจริงแท้ในใจ การสังเกตสัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อโทษตัวเอง แต่เพื่อให้เราได้ตื่นรู้ และเริ่มหันกลับมาใกล้ชิดกับหัวใจของตัวเองมากขึ้น เพราะการเป็นตัวเองไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำให้สำเร็จภายในวันเดียว แต่เป็นการค่อยๆเดินกลับบ้านในใจทีละก้าว
วิธีค่อยๆ กลับมาใช้ชีวิตตามความจริงแท้ในใจ การใช้ชีวิตตามความจริงแท้ในใจไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในชั่วข้ามคืน เพราะเราทุกคนถูกหล่อหลอมมาด้วยความคาดหวัง กรอบสังคม และบทบาทมากมาย การกลับมาเป็นตัวเองจึงเป็นเหมือนการค่อยๆ แกะชั้นของหัวหอมออกทีละชั้น กว่าจะถึงแก่นกลางที่แท้จริง แต่ข่าวดีคือ เราสามารถเริ่มได้เสมอ และเริ่มจากก้าวเล็กๆ 1. ฝึกฟังเสียงข้างในมากกว่าภายนอก ทุกครั้งที่ต้องตัดสินใจ ลองหยุดฟังตัวเองก่อนว่า หัวใจเรารู้สึกอย่างไรกับสิ่งนี้ ไม่ใช่แค่คนอื่นอยากให้เราทำหรือเปล่า ยิ่งเราฝึกฟังบ่อยๆ เสียงของหัวใจก็จะชัดขึ้น และเราจะเริ่มแยกออกจากเสียงรบกวนรอบตัวได้ง่ายขึ้น 2. ซื่อสัตย์กับความต้องการเล็กๆ ของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น เลือกกินอาหารที่อยากกิน ฟังเพลงที่ชอบ หรือให้เวลาตัวเองพักผ่อนเมื่อต้องการ การซื่อสัตย์กับความต้องการเล็กๆ เหล่านี้ คือการฝึกยอมรับตัวเอง และค่อยๆดึงเรากลับมาใกล้หัวใจ 3. กล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ หลายครั้งหัวใจเราเหนื่อยเพราะรับทุกอย่างเข้ามา ทั้งที่ไม่สอดคล้องกับความจริงในใจ การกล้าพูดว่าไม่กับสิ่งที่ไม่ใช่ คือการปกป้องพื้นที่หัวใจให้เหลือไว้สำหรับสิ่งที่ใช่จริง ๆ 4. สร้างพื้นที่ที่ไม่ต้องแสดง ลองหามุมเล็กๆ ในชีวิตที่คุณไม่ต้องใส่หน้ากาก ไม่ต้องเล่นบทบาท เช่น การเขียนบันทึก การทำงานศิลปะ การนั่งเงียบๆอยู่กับธรรมชาติ หรือการอยู่กับคนที่ยอมรับคุณได้อย่างที่คุณเป็น พื้นที่เหล่านี้จะทำให้คุณได้หายใจในแบบที่เป็นคุณจริง ๆ 5. ค่อยๆ ปล่อยการเปรียบเทียบ เมื่อเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราจะหลงทางจากความจริงแท้ของตัวเอง วิธีที่ดีที่สุดคือการหันกลับมาเปรียบเทียบกับตัวเราเมื่อวานแทน เพื่อเห็นการเติบโตของเราเอง ไม่ใช่การวิ่งตามเส้นทางของใคร 6. อดทนและอ่อนโยนกับตัวเอง การกลับมาเป็นตัวเองต้องใช้เวลา อย่ากดดันว่าต้องทำได้ทันที การล้ม การลังเล หรือการเผลอทำตามความคาดหวังภายนอกอีกครั้ง ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ให้อภัยและอ่อนโยนกับตัวเองในทุกก้าวที่เดิน
ท้ายที่สุดแล้ว การใช้ชีวิตตามความจริงแท้ในใจไม่ใช่เส้นทางที่ใครมอบให้ แต่คือของขวัญที่เราคืนให้หัวใจตัวเองทีละน้อย เมื่อเรากล้าฟัง กล้าซื่อสัตย์และกล้าปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ เราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ไกลเลย แต่อยู่ตรงนี้ ในใจของเราเอง
วันนี้เราได้คุยกันเรื่องการใช้ชีวิตตามความจริงแท้ในใจ เราได้เห็นแล้วว่า การเป็นตัวเองแท้ๆสำคัญ เพราะมันคือรากฐานของความสุขที่ยั่งยืน เราได้เรียนรู้ที่จะสังเกตสัญญาณว่าเมื่อใดที่เรายังไม่ได้ซื่อสัตย์กับตัวเอง เช่น ความเหนื่อย ความว่างเปล่า หรือความรู้สึกว่าต้องสวมหน้ากาก และที่สำคัญเราได้ลองมองวิธีค่อยๆ กลับมาเป็นตัวเอง ผ่านการฟังเสียงหัวใจ การซื่อสัตย์กับความต้องการเล็กๆ การกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ และการสร้างพื้นที่ที่เราไม่ต้องแสดง อยากฝากประโยคกำลังใจเล็กๆ ไว้ครับ การเป็นตัวเองอาจไม่ทำให้ทุกคนพอใจ แต่จะทำให้หัวใจของเราพอใจที่สุด ถ้าวันนี้คุณได้แรงบันดาลใจเล็กๆ กลับไป อย่าลืมกดติดตามเต่าน้อยคอยตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้เป็นเพื่อนข้างๆ กันต่อไป และในตอนหน้าเราจะคุยกันเรื่องพลังของความกตัญญู The Power of Gratitude เพราะเมื่อเราเริ่มขอบคุณในสิ่งเล็กๆ รอบตัว หัวใจก็จะอ่อนโยนและมั่งคั่งขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ แล้วเจอกันในตอนต่อไปนะครับ เพราะโลกมันยาก คนข้างๆ จึงสำคัญ แต่ถ้าเรามีกันและกัน ทุกอย่างก็เบาลงเสมอ